ทดสอบ1 2 3นักท่องเที่ยวที่มั่นหมายว่าสักครั้งหนึ่งจะเดินทางมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ ให้เมืองน่านเป็นจุดหมายปลายทางในถ้ำสะเกิน แม่จริมอุทยานศรีน่านนะอุทยานแห่งชาติเหล่านี้ก็พร้อมในการไปคุยกันกับทีมของททท.มา ซึ่งณตอนนี้จุดหมายจังหวัดปกติมี 2-3 แห่งเท่านั้นในหลายจังหวัด แต่น่านเราสำหรับกิจกรรมน่านจะเป็นที่แรกของการจัดโครงการนี้วันที่ 5 ครั้งหนึ่งนั่งบนเวทีอย่างเป็นทางการครับท่านวชิรพรอมาตยกุลท่านแรกขอบพระคุณครับ
นะคะแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของหลาย ๆ โครงการนะคะ ก็เริ่มแรกจากทัศนคติเชิงลบว่าเขาหัวโล้นนะทำไงเราจะเปลี่ยนทัศนคติจากว่า โอ้ยเมืองแบบ น่าเนิบเนิบมันก็เนิบได้
มากมายหลากหลายโครงการ กิจกรรมอีเวนต์เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างการรับรู้ แต่ในขณะเดียวกันความต่อได้อย่างไร ซึ่งกาแฟของเราที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 กาแฟ special อยู่ที่เมืองน่าน แข่งขันในระดับชาติมาแล้วถึง3
ซึ่งการจัดงานน่าน Coffee Day 2025 นี่ค่ะ ก็จะประกอบด้วยกิจกรรมหลักๆสองส่วนนะคะ
เรา เรียกว่าเป็นการรวมกลุ่มของคนหัวกะทิดีกว่าในสายกาแฟเฉพาะเนี่ยครับ
ครับ
จึงเป็นแปรรูปและก็การประเมินกาแฟ เพื่อให้สู่มาตรฐานเรามองไว้ว่าข้อมูลเหล่านี้
จริงนะเพราะว่าเหมือนเป็นการมาแถลงกับชาวบ้าน เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้แนะนำคุณ
ขายดีแล้วเรายังมีเมนูฟิวชั่นครับเราก็จะเปิดอีกวันหนึ่งก็จะเป็นผสมผสานกาแฟมะไฟ
คือสถานการณ์ระดับประเทศจริงๆ ตอนนี้เนี่ย ผลผลิตนะครับของกาแฟที่มีแค่ 26,000 ตันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยยังเหลืออีก 50,000 กว่า
เลย แล้วก็มาทำงานกาแฟน่านครั้งแรกในปี 59
ที่เราเองก็อยู่ในไทม์ไลน์นั้นด้วย
ใช่ค่ะ
แล้ว ต้องให้เครดิต
กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันรัชนีพรหมทองนะคะ รองประธานหอการค้าจังหวัด
ในวินาทีนั้นเกิดอะไรขึ้นกับ Amazon Coffee
ก็จริงๆจริงๆนี่มาจาก connection ล้วนๆเลย
รวดเร็ว มีทั้งสายการบิน มีถนนทางที่สะดวกรวดเร็วนะครับถึงเป็นจังหวัดที่ ต้องตั้งใจมาจริงๆ
ครับ
ครับถึงจำนวน บุคลากรไม่มากนะครับ มี 3-4 คนที่หน้างานนะครับถือว่าเป็นหน่วยงานที่ งานประชาสัมพันธ์งานหลักของจังหวัดนะครับ ยินดีนะครับ ประชาสัมพันธ์จังหวัดยินดีที่จะร่วมงานกับทุกกระทรวงทบวงกรมและหน่วยงานภาครัฐ
งานภาครัฐและเอกชน ซึ่งที่ผ่านมานี่เราก็ไปทุกงานถ้าเราเชิญมานะครับ เราไม่ใช่สมาชิกสมาคมหรือว่าสมาชิกก็แล้วแต่ แต่ในส่วนสมาคมเนี่ย มีอะไรให้เรารับใช้นะครับ เพื่อจังหวัดน่านของเราเรายินดีแล้วก็
เราก็พยายามเรียนรู้นะครับ แล้วก็เริ่มที่จะซึมซับกับมัน จริงๆก็สมัยก่อนก็กินกาแฟมันๆหวานๆเป็นหลัก นะครับ ปัจจุบันนี้ก็เริ่มพี่น้องหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านครับ จริงๆเมืองน่านพร้อมสำหรับกาแฟน่านนะครับ โดยเฉพาะที่ข่วง ของเมืองซึ่งเดิมที่แถวไป
ไม้ร่วมมือกันของทุกภาคส่วนในจังหวัดน่านนะคะ ก็เป็นวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกภาคส่วนได้ช่วยมีการสนับสนุนส่วนที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงก็คอมเมนต์มา
ขอบพระคุณครับ และจากนี้ไปก็จะได้รับเกียรติจากท่านประธานได้มอบศิลปินบางคำเนี่ยครับโอเคเป็นการแถลงข่าวที่อบอุ่นเรียนเชิญทุกท่านได้ถือผลิตภัณฑ์ได้ช่วยกันหยิบต้นกาแฟกลับบ้านได้ไหม ตอบเลยนะไม่ได้นะครับซื้อมาแพงจ้ะ
ไม่ใส่จะเลยหมดเลยนะเนี่ย ใจมันจะสั่นนะ
ต้องดื่มหมดเลยไหมครับเนี่ย จะนอนหลับนะครับคืนนี้ แก้วพร้อมกับชาด้วย
แม่หันหน้ามานี้หน่อยที่
ตรงนั้นจะเป็นบ้านพระเนตรท่าช้างใช่ไหมพระท่าช้างใช่ไหมฮะ
ก็ บอกว่าที่เดียวในน่าน
ชามีฟองนะฮะ มันดีงาม